ฮัลโหลแม่เนมพิสุดาลัยประจงจิตวันนี้เราจะพิจารณาประวัติของ MG Company ฟอร์เนสใน1994ตัวนาม MG คือการย่อมาจาก MG Handbrake Uniti Music Band สำหรับช่วง90ปีปัจจุบัน MG Band ควบคุมโดยของ S.A.I.C. ของ MG Handbrake Design Center ฟังก์ชันแนลิตี้และเทคนิคการออกแบบในลิมิงแฮมอังกฤษ MC อิสต์อาบิชเชตคาร์แบนด์ที่ยุติธรรมยุโรปเป็นเทคโนโลยีที่สนับสนุนจาก S A I C ในแง่ของวัสดุที่ใช้ทั่วโลกรวมถึงการจัดหาเชิงการเงินของอุตสาหกรรม คอนเนตทิวเอ็ดเวลล์เอ็ดคอลลาเรตี้คอนโทรมินเอ็ดเมนต์อินวูดดิ้งออเดอร์เซอร์วิสเอ็มจีอิสโนอาร์ล่าเดวิลส์โฟร์เดอะทูเซทเอ็นจีบีโรสเตอร์วอนเดลเดดวอตเฟิร์ธอินดิวเดียลใน1962ทุกวันเอ็มจีโปรดิวเซ็ดเพรสเซนเจอร์คาร์ฟอร์คิดตูบิวชั่นอาร์ล่าเดวิล